คลิปนี้นะครับ เข้ามาเป็นกำลังใจให้กับหนุ่มโจ ยมนินทร์ครับ ผู้บริหารวงหมอลำวงดัง สาวน้อยเพชรบ้านแพง กรณีที่ว่าภรรยาของหนุ่มโจ ยมนินทร์หลงเชื่อนะครับ แก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกให้โอนเงินไปกว่า 2 ล้านบาทครับ โอ้ ข่าวก็ออกดังเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าเพิ่นก็บ่โทษกันดอกพี่น้องครับ เพิ่นก็บ่โทษกันดอก จั่งใดก็ขอเป็นกำลังใจให้เนาะพี่น้องเนาะ สำหรับกรณีแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่หลอกต้ม ต้มตุ๋นเอาเงินกันไป ป๊าด 2 ล้านกว่าบ่แม่นน้อยๆ ครับ มีการบอกว่าเป็นโทรศัพท์โทรมาจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการปราบปรามสิ่งผิดกฎหมาย เพิ่นว่าพัสดุของคุณไปติดอยู่ที่ สภ.พุ้นละ ทางจังหวัดเชียงใหม่พุ้นละ เพิ่นว่าต้องให้เจ้าของเรื่องเดินทางมาทำเรื่อง แต่ว่าเจ้าเดินทางไปบ่ได้ ก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจให้คำปรึกษา เพิ่นว่า คอลเซ็นเตอร์ก็โอนโทรศัพท์ไปหา บิตีว่าเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจครับ เจ้าอย่าไปบอกไผเด้ มันเป็นความลับเด้ เพิ่นว่า เอ้ยเนาะ ระยะเวลาจักนาทีจักชั่วโมงแล้วพี่น้องครับ เขาหลอกให้โอนเงินไป 2 ล้านกว่าบาท ก็ได้แต่ภาวนาสาธุว่าเจ้าหน้าที่สิสามารถกระชากหน้ากากแก๊งคอลเซ็นเตอร์แก๊งนี้ได้ อย่าลืมว่าเพิ่นเฮ็ดงานกันหลายขั้นตอน เฮ็ดงานกันเป็นขบวนการเด้อพี่น้องครับ เจ้าของบัญชีธนาคารอาจจะบ่มีส่วนรู้เห็นก็ได้ บางคนเนี่ยก็ถูกว่าจ้างให้เปิดบัญชีธนาคาร หรือว่าขายบัญชีธนาคารนั่นเองครับ ข่าวนี้เป็นข่าวดังเด้อพี่น้องเด้อ กำลังสะเทือนวงการอยู่ในขณะนี้ จั่งใดก็อย่าลืมเบิ่งแยงซอยกันครับ ระมัดระวังซอยกัน บอกกันสอนกัน บางคนนี่อาจสิบ่ได้ติดตามข่าวเนาะพี่น้องเนาะ บางคนติดตามอยู่ แต่ถูกเขาหว่านล้อม ถูกเขาหว่านล้อม เขาเว้าให้หลงเชื่อ เขาเว้าให้หวาดให้กลัว บางคนก็ สิเป็นไปได้บ่ สิเป็นไปได้บ่ จั่งซี้ ก็เป็นไปได้คือกันครับ ฝากข่าวส่งข่าวส่งข่าวกันส่งท้ายสำหรับในมื้อนี้ครับ กับข้าวเหนียวส้มตำต้มยำลูกทุ่ง ฟังเพลงหลากสไตล์ ฟังสบายทั้งครอบครัวครับ อากาศจื้นฟ้าจื้นฝนไปเรื่อยๆ จนฮอดประมาณวันที่ 19 20 พุ้นละพี่น้องครับ เบิ่งแยงรักษาสุขภาพร่างกายเจ้าของให้ดิบให้ดีเด้อพี่น้องเด้อ ห่วงใยพี่น้องมิตรรักแฟนเพลงทุกผู้ทุกคน คิดฮอดกันอย่าลืมโทรหากันครับ สุขสำบายดี สำหรับมื้อนี้ส่งท้ายกันแล้ว คำว่าฮักกัน มันเหียถิ่มใส โชคดีและสวัสดีครับ